ผมขอแถลงข่าว ผมในนามพรรครักประเทศไทยผมนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ และสสทั้ง3ท่านในพรรค ผมมีเกียรติมีศักดิ์ศรี การแถลงข่าวการอภิปรายนโยบาย และผมเอาบ่อนการพนัน ผมขอเรียนถามสื่อมวลชนซึ่งมีใจเป็นกลางว่าสังคมได้ประโยชน์ กับเหตุการณ์นี้หรือไม่ บ่อนการพนันขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ใจกลางกรุงเทพ โดยโจรในเครื่องแบบเนี่ยสนับสนุน ขนาดว่าผมพูดวันอังคารที่ 23 คืนอังคารขน พุธขนพฤหัสขนเช้าวันศุกร์ นะฮะ ผมถึงขนาดว่าต้องมีการถ่ายคลิป ในมือผมนี่ เป็น แทมได ซึ่งมีข้อมูล บ่อนการพนันซึ่งผมถ่ายไว้ การถ่ายผมก็มีหนังสือพิมพ์เป็นพยานหลักฐาน ขนาดตำรวจต้องไปถามแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวถามวินมอเตอร์ไซค์ ผมคิดว่าท่านต้องไปตรองดูแล้วครับว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นประโยชน์กับสังคมไหม ท่านวิพากษ์วิจารณ์ผมว่า ท่านสารวัตรเฉลิมได้ประโยชน์กับการย้ายผบ.ตร.หรือว่าใดๆก็แล้วแต่ว่าผมรับงาน ผมขอยืนยันว่าต่อไปนี้เนี่ย ใครจะกล้าพูดครับต่อไปคุณโปรดปรานอาจจะไปพูดเรื่องเหตุการณ์ทางใต้แล้วไปกระทบกระทั่งแล้วมีการย้ายก็จะไปโทษคุณโปรดปราน ผมเห็นว่าการ เปิดบ่อนอย่างเอิกกระเลิกและไม่เกรงกลัวอิทธิพลผมขอใช้คำว่าเย้ยฟ้านะ เย้ยฟ้าท้าดินไอ้ผมนั่นมันแค่ดิน เมื่อผมพูดไป ครอบครัวผัวเมียคนที่จะไปเล่นไพ่นักศึกษาเยาวชนหรือแม้กระทั่งยาเสพติด ท่านต้องคิดนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นประโยชน์กับสังคมไหม ถ้าเป็นประโยชน์ ใครจะใช้ประโยชน์จากผมนั้นผมช่วยไม่ได้จริงๆครับ ผมไม่สามารถที่จะไปห้ามได้ ถ้ามีการย้ายผบ.ตร.แล้วจะมาโทษว่าผมเนี่ยทำงานให้รัฐบาลผมขอยืนยันว่าผมมีเกียรติมีศักดิ์ศรี และผมไม่เคยประพฤติปฏิบัติเมื่อตรวจสอบเขาได้ก็มาตรวจสอบผมได้นี่ครับว่าผมเคยกินไวน์กับใครไหม ผมเคยไปนั่งคุยกับใครไหม หรือมีใครเคยเห็นผม ผมขอให้สื่อมวลชนเนี่ย วันนี้ผมในฐานะพรรคเล็กผมขอยืนยันว่าผมทำงานลำบากมากครับ ผมทำงานในสภาด้วยความลำบากผมเป็นพรรคเล็กมีแค่4เสียง ผมจำเป็นต้องอยู่พรรค ต้อง take side ใช่ไหมครับต้องมีข้างใช่ไหมครับผมต้องไปอยู่ข้างพรรคเพื่อไทย หรือผมต้องไปอยู่ข้างพรรคประชาธิปัตย์ผมไม่อยากเล่นเกมการเมืองในสภา สิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องอบายมุขซึ่งทุกคนเห็นอยู่ฮะแต่ไม่มีใครกล้าพูด ผมเสี่ยงชีวิตออกมาพูดท่านหาว่าผมเนี่ยทำงานให้รัฐบาลไม่เกินไปหน่อยเลยครับ ท่านคิดว่าคนอย่างชูวิทย์นี่ไม่มีศักดิ์ศรีนะฮะ ผมพูดเนี่ย ผมก็ถูกข่มขู่มาโดยตลอดแต่เพียงแต่ว่าผมไม่กลัว แล้วก็ยืนยันว่าทุกคนรู้ว่าบ่อนนี้มีและบ่อนนี้มันเปิดกันอย่างโจ่งแจ้งมันมากเกินไปพอพูดอย่างนี้ก็บอกว่าทำไมผมไม่พูดถึงบ่อนอื่นเอาแล้วผมจะพูดทุกเรื่องได้ยังไงล่ะครับ ผมก็ต้องเลือกพูดเอาที่มันชัดเจนแล้วก็ใหญ่แล้วก็มีหลักฐาน หลักฐานอื่นๆไม่ใช่ผมไม่มีแต่ผมไม่ให้ตำรวจ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าผมพูดเพื่อให้สถาบันตำรวจได้ปรับปรุง แต่ถ้าท่านคิดว่าผมเนี่ยพูดแล้วชงเรื่องให้รัฐบาล ผมขอประณามคนที่คิดอย่างนั้น ผม เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับท่านทูต ฝรั่งเศส นะ ท่านบอกผมว่า นักการเมืองไทยการเมืองไทย ทุกคนเล่นการเมืองเก่งมากครับ แต่หาคนทำประโยชน์ประเทศชาติไม่มีครับปปท.ท่านอำพลมาหาผม เมื่อวานนะ แลกเปลี่ยนข้อมูลกับผม ท่านก็มีข้อมูลฮะ บ่อนก่อนหน้านี้ก็เปิดมาเป็นปีแล้วนะฮะ และท่านก็บอกว่าท่านได้คุยกับรัฐบาลในสมัยก่อนแล้ว แต่ไม่มีการดำเนินการ วันนี้ ท่านมองมาที่ผมว่าผมรับงานรัฐบาลแต่ถามว่าถ้าผมไม่พูดและบ่อนนี้ยังเปิดอยู่และทุกคนได้ประโยชน์ยกเว้นประชาชนยกเว้นสังคมเมื่อผมพูดท่านมาโทษผมว่าผมรับงานรัฐบาลท่านให้ความเป็นธรรมกับผมบ้างสิครับ ทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างผมเนี่ย ผมรู้จักสารวัตรเฉลิมจริงอยู่ แต่ผมไม่เคยที่จะไปคุยกับท่าน และท่านก็ไม่ทราบด้วยว่าผมจะพูดเรื่องนี้ ส่วนใครได้ประโยชน์ผบ.ตร.จะย้ายผบ.ชน.ก็ย้ายก็ถามว่าถ้าผิดจริงมันก็ต้องย้ายแล้วครับก็บ่อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ท่านเปิดให้โดยที่ท่านจะต้องไปถามวินมอเตอร์ไซค์ถามแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะครับ และ3 วันผมพูดเนี่ย ผมมีคลิปที่ถ่ายถึงการขนย้ายเป็นหลักฐานด้วยซ้ำ ไม่ใช่ไม่มี ผม ขอพูดไว้ว่า นักการเมืองไทยเนี่ยทุกคนเล่นการเมืองเพื่อพรรคตัวเอง แต่จะหาคนทำเพื่อประเทศชาติหรือสังคมเนี่ยน้อยเต็มที ผมไม่อยากเข้าข้างหรืออยู่ฝั่งใดการทำงานของผมเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ ผมมี4 เสียง ท่านคิดว่าผมจะต้องอยู่ข้างใครใช่ไหมครับต้องไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง ถ้าอยู่เข้าข้างผมทำงานง่ายกว่านะครับ ทุกวันนี้ผมเหมือนลูกฟุตบอล พูดก็ถูกไม่พูดก็ถูกหาว่าไม่ทำงาน ก็ขอให้ท่านผู้สื่อข่าวที่อยู่ในสภาแห่งนี้เนี่ยเข้าใจวิธีการทำงานของผม เวลาที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ย ไม่มีใครเห็นหรอกครับ ว่าผมจะได้เข้าไป ถ่าย และถามว่าเรื่องนี้ไม่มีใครทราบ เรื่องนี้ทราบกันหมดฮะทั้งประเทศนะ แต่ไม่มีใครกล้าพูดนะครับ ก็ ผมขอพูดสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วก็ ไอ้ที่ท่านถามผมว่ามีเรื่องอื่นๆบ่อนอื่นๆ ก็มีแหละครับ ถ้า ฟ้าใหม่ มีคนใหม่ หรือมีการปรับปรุงและในอนาคต ผมก็ต้องเอามาพูดอีกครับถ้ายังมีเหตุการณ์แบบนี้อีก ท่านต้องให้ โอกาสผมต้องให้เวลาผมแล้วก็ท่านต้องให้เกียรติผมบ้าง ถึงแม้ผมจะเป็นอย่างไรมาแต่ท่านก็ต้องให้เกียรติผม การที่ผมพูดเป็นประโยชน์กับสังคม เป็นประโยชน์อย่างมากด้วยซ้ำเพราะว่าการปล่อยปละแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสม ก็อยากจะให้ท่านได้ตรองเอาไว้นะฮะท่านที่คิดว่าผมเนี่ยเป็นมือเป็นไม้ให้กับรัฐบาล ครับ